สวัสดีค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ และมีคุณค่า เป็นโจ๊กข้าวที่ไม่ต้องต้มนะคะ วันนี้หน้าตาน่ากินมากเลย อร่อยมากๆด้วย แล้วก็นี่เลยค่ะ เมนหลักของเราเป็นข้าวโอ๊ตธรรมชาติสุกเร็วนะคะ แค่น้ำร้อนก็สุกแล้ว หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้ เป็นข้าวเม็ดแบนๆนะคะ เป็นอาหารเช้าทุกวันของพี่ทิพย์เลย นี่ค่ะ เติมน้ำร้อนนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ต้มให้ให้น้ำเดือดแบบนี้เลย พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เติมอะไรที่เราต้องการลงไปเลย แต่พี่ทิพย์ชอบทานไข่ค่ะ ตอนเช้าขอไข่สองฟองนะคะ เอาแค่ไข่ขาวสุกก็พอ ไข่แดงก็ให้เป็นน้ำเยิ้มๆชอบมาก ทานกับข้าวต้มนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเฉพาะน้ำร้อนเทใส่ถ้วย เว้นไข่แดงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะแตก ตักข้าวโอ๊ตค่ะ พี่ทิพย์ใช้สามช้อนนะคะ เพราะพอดีอิ่ม สามช้อนมันก็จะไม่แน่นเกินนะคะ สามช้อน แล้วก็คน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 ให้ข้าวโอ๊ตสุกนะคะ ข้าวโอ๊ตตัวนี้มันจะสุกเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปต้ม แค่น้ำร้อนเดือดๆมันก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไข่แดงนะคะ ไข่แดงที่เราเว้นเอาไว้แล้วค่ะ เทใส่ เทใส่ถ้วยลงไป เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย แล้วก็เหยาะด้วยน้ำซอส น้ำปลาหรือซีอิ๊วเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความเค็ม เพิ่มรสชาติให้กับโจ๊กถ้วยนี้ของเรา เหยาะลงไปนะคะ หรือว่ามีต้นหอมผักชีพริกไทยก็ปรุงเหมือนการทานข้าวต้มธรรมดาค่ะ แต่พี่ทิพย์เนี่ยเอาง่ายๆนะคะ เพราะวันนี้ไม่มีวัตถุดิบอะไร ก็เหยาะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมลงไปนิดนึง เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ลองให้ คุณสามีชิมแล้วนะคะ บอกว่าผ่านนะคะ ผ่านเลย รสชาติอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องจัดให้ทำคนละถ้วย คนละถ้วยกันนะคะ ไว้ทานนี่ค่ะ ทำมาสองมื้อแล้วอร่อยมากๆ ฝากกดติดตามเพจ